สบายดีทุกคนวันนี้เปิดคลิปอยู่ปลาเล่าเลยมาตาขามสชมทุกคนเลยใครมัดสมใครมัดแดงแต่คอยไ่ได้ต่อยเด้อคอยหาหางนี่มอมือซีบนี่มัดส้มนี่ตามขโมูลเลยนี่หายแล้วหายแล้ววันนี้ไปเจ็บก็เลยเมื่อวานมื่อวานก็ไปเจ็บเลยเด้อ โย่ไปน่ะคนโหดเนาะนะเฮ้ยผู้ห่างน้ก็เฮ้ยเนี่ยใครมันแดงทุกคนเลยน่ะคอยะเอ้ยเฮ้ยนี่บ่เฮ้ย นนาะแงมนี no, ơi, ้แล้วเฮ้ยมันมีมออนี่บ่เฮ้ยมีเลืองเลืองมีเจบปอนน้เออมีกูเห็นเห็นแต่มอนผู้เจ้าแลแต่หองมันก็คือมอนเทาอยู่ทคือบ่เฮ้ยแต่มอนโปยู่ทีคอมอญเเฮ้ยมีน้ำผมเฮ้ยตอนนี้นะเฮ้ยมีนองนะฮะมอเฮ้ยในทุกคนห้างในทุกคนเห็นแหละ กวาทุ่งยางมาแล้วเฮ้ยได้เออได้แล้วก็เาก็ได้เวลายได้ก็ยัดเสื้อทองยางตันนี้เนาะน้องเธอนี่น้องควายบ่เฮ้ยมี่เฮ้ยน้องควายก็อยู่นี่ก็เก่งอะไรเนี่ยทุกคนทุกน้องเลย Thầy nóng nắm. Được rồi không? Thầy hăng đi mùn. <laughs> hăng đi, hăng đi. Thầy. Mình khóc cái hâu này bọn bậc kia đi nữa thôi. Được con. <laughs> <Hà, m> <laughs> mù nhẹ đây lại. Lại tôi nhẹ làm lại cái khăm. <laughs> mùn hái thế đâu. Mùn hái không?

ลัพีลเฮยลักแดงแดงนี่เฮยแมนบ่มาสามคนทุกคนเลยมานี่นี่ป้อฮ่อย่เฮยพูกคนข่อโค้งมันนะถืออยู่เออน้าป้อคุยๆุยเวๆทุกคนเลยอ๋อยู่อ๋อยู่กูพลาพลลงอยู่ มันมันบิเทิงนมูนเอ็มาแขนมันสั้นกูให้กระเทกแลยนี่นี่คนชูงแง่ป้าทุกคนกูพลาดพลาดลุงป้ากูยาวย่างลายอยู่นะเฮ้ยขาวอยู่ เออมันเริ่มเป็นนาเฮ้ยหนองเลยหนองบ่หนองหนอเอออะไรลงมาให้มันเบิ่งดูไปทางเลยไปทางเลนะจับดเบิ่งคนโอ้นะฮะแม่เป้งคนยได้หลายตนะก็แย่ได้สองสามห้างเลย có đi lại cho <cười> này Pít pít con Nhanh nhỉ Thấy không phi đâu Mấy hơi cốt bài mới nói nữa cả Mét ở ngoài khỏi nháo vậy phải kia chẳng là môn <laughs> <Chết> này khỏi hỏi nhé ở thằng nhà nhà

ไปบ้านใหมเาจะอีกงานเดียวบะขมูลแล้วเลเาไปต่อค่าชมเชื่อเลยขมูลนะขมูลห้าในก็เลาะไปทุกคเลยห้องเสร็จสลาปลาลอดดงมันอีน นี่แต่ใบน้อยหมือนทาขงเขาไปลู่ลู่ไปเลยมือน่ะนี่นี่กบใบใหญ่คือทางพูนอกเห็นนี่จะเป็นทุกคนเลยเฮ็ดปืนนี่เฮ็ดตาบอนนี่นะ่ยเฮ็ดตาบอนนี่ยโอ้ยฮ็ตาบเด้วเนาะทุกคนเฮ็ดเบอร์ทุกคนนียเนี่ยเฮ็ดตาบ ไอตาบเสร็จโดนแล้วกินข้าวไปทางนู้บันทึกไปคุ้น่ะมุนทางนปาทุกคนเอามาันนี้เห็นปลาขอเลี้งดูทุกคนปาตัวหางมันใหญ่ทุกคน Mẹ con cư lượt nhanh nó hơi nhanh quá Nó mất Hăng nhanh hết mẹ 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 nữa. mẹ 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 phải nhảm mẹ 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 าไม่เป้งเฮ้ยห yeah, ูย่ะคนบักตรงตมันไมเป็งนะไม่เป้งหมือนหมืทุกคนทั้งเมื่อกี้เขาได้ลายนะเฮ้ไม่เป้งพ่อต้นหยหูได้ลายทุกคนอ่ะอได้ลายไ ไปผู้เลาะไพ้พระนะเลาะไปทางทีวอลคุณนะไปทางที่ว,วบลเห็นแล้วทุกคนเลยทั้งพวกไปเอาพวกเฮ้ยจับกองมึงเดี๋ยวกูจัดการเถอะเจ็บเลยเฮ้ย,ยไปตั้งยานสักว์ดึงลมมานี่เราพี่น้องเป็นเอาเป็นสัตว์ดึงลมมาชามาสมเอาอย่าง Hoa đại đỏ. một là đó con lẹ. mình đi thằng đi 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 một con để khói, để khói. Okay. Để khói, để khói. nào anh con đi con tôi vô, con. <cười> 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 tiếp, mình khốp con nào <laughs> มันสมโคกกบเจ็บเดี๋ยวเจ็บคนส้มโคกกบเจ็บกันเดียว<ช>น่าจะไข่แล้วบาา้างไข่เหรอข้างในไข่างเง่างาะลายไปเร็ววงพระนะฮงสารานอยู่ข้าง ห่าไกลนฮึผูกนกต่อยบิได้แล้อจ้า Đi thương, thướng, đi à? thướng, hăng phướn đi Ờ, nó ừ, hăng phướn Ờ, ừ, đây, đây, đây Nhắp vào trong phụ y Đông đây, bà hơi mến lít bà Tròn sông Tròn sông, khuôn này, trong hạn này Hết chứa đây, lít đây Đúng rồi, tốt hơn <laughs> Cơm ngoài <laughs> เกือบงายลงอเลยโมดาหมุนเลยมือเลนับหูนับตาแล้วมันเห็ดไเห็ดไข่เดาทางไม้แ่ทางไม้แย่ไข่เยนไข่เนี่ยผตรปกลงนี่สีกระบุง ลุ้นกว่าผู้แย่อยนะผู้ยืนยืนถึงป้าเขาอมไปเฮือนวิทนี่เขาอยู่ไรขำแล้วทุกคนเลยมาหนิต่อยอยู่เริ่มไม่เห็นหูงเลยป้าเฮือนนก Rồi thật rồi, dù này nè rồi Ơ nè, nó phải nhẹ đó nè Cố phát cái đầu luôn đi đồng, đó. Ừ, phải nhẹ phát cái đầu hơn, có hát khám ở sẵn nè Hả? Đấy Ừ, lọ thẻ khem, ôi, rồi chắc, còn lên đi Nhớ, thôi xám mình sống nổi, ăn mà. นี่น่ะมันย่างหั่งนี้ย่าไนน่ะให้ทุกคนเห็นละนี่ทุกคนนี่เดี๋ยวมาห้่งโคตรใหญ่นั่นี่โอ้ต๋อโอ้ยเขาว่าเชื่อมันไข่ถึงห้่งนี้กะเดมือเลยเอ้ย พอเชื่อม mm ันพอเชื่อมันไข่ใะห้างนี้พ่อพร้อมไข่ไเฮ้ยรอดไปแน่ยภานั้นดอมันสบมันสบายกว่าทุกคนเงี่ยฮองซมคนเลย nãy ch газ hàng nãy Übern hàng nhảy này, nhiều từ bị thương, thon representatives một rồi, tr ừ. nó hả, trong nhà đầu tư măng khay, hợp măng khay người. Thüz nỉ, mơ Bonnie của thằng đấy to, bò. Ồ, nương chứ. Chứ. Cô ơi, không. thằng

ักปน,นยังตรงนี้อยลากเลยขึงงย้นไปบ้างเอามายขึ้นไปพันปอกๆๆเฮ้ยห้างลุมนี่ไงห้างลุมม้มเลยลายก็ก็เอาม่เอเนาะนมนใครโค้เนาะใช่ไหมไข่เขาเปลี่ยนหทุกคนเลยผสมผสมแม่นไข่โค้ดทุกอนจะได้ลายเนาะมืดเลยทุกคนเลยบ้านนี้มื่แล้วบ้านนี้มืดแล้ว

แบบตันทางจะคลองเลยเนาะบ่ลงหลุมอ้เหมันเลยเห็มันแล้วไข่เลยนะฮะไข่ผสมเลยสมแล้วไข่ทุกคนไข่ขมูนอดได้นะมูนอุได้นมี่วอา้กุกได้อากูเงาเออเต้าเยอะมันทุกคนนะไข่ยมาใหม่แล้วจับมาจดการเองขมาป้านะข้ามาดีกบ่เอายนะ คือนัเจ็บเลยีนหรอปีนทังหลาน้ำมันมืดเลยมืดแล้วทุกคนบานนี่มีเห็ดหูหนูทุนเอลยชงโบราสัมปัดโอ้ยโอ้นฮาม่เะเีคดืดาขตหน้าเฮยโอเขลายเนขังฮามาการนี่ Một bọc lên in a phong rong lắm mặt của em mặc quái bỏ chưa lắm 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 chưa นี่เฮ้ยเจ็บเจ็บกบมืนะเจ็บในกูสักสักหนึ่งลมกูมันหาตะเลยกับบทุกคนกูนีสบายโบเรื่องครับโบถ่ายคลิปอยู่ไหนนี่งอเห็น่คือคืนคือนะฮะอ่ะทางอ๋อทุกคนอะไรไหนี่มะกอนเนที่เป็เลสน้ชาะอาแล้วฮ้ยยอ ที่ตัดยาเบะมือน The ั่นแหละมาดึกดึกกูเบะเองหม้อมัดไออใส่เคาะแมืมันออกมือทางมาผู้ยาิงถ่ายคลิปก่อนมาหนิมืดแล้วพอกำลังไปเจอกันอีกทีนะพ่อเลยทุกคนเลยมาดิเมื่อเบิ้งเมื่อเบิ้งตอนตอนนั้นตอนเคาะเคาะอะตอนกิ้วออกมาได้หลายใช่ไหมทุกคนเลยไปคิดเกิดเพราะอยู่เบอร์นัง Tôi chưa biết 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 chưa อู้นินตุกอู้นิดเอานันเลยมึงเอานันเลยมึงไปเฮ้ยเก็บเลยผู้ไว้ได้ปีน่าจะมีได้ปต่อยเด้ต่อยนะป้าเฮ้ยไม่เปงมันเลยเฮ้ยวัดการเก็บไม่เป่งเก็บไปเสบิป้าตัวเอ็ดแผลเขาลิฟแบบนี้เชียวแผลไหมแมูนแล้วมันยางกายเซต

Màu. máu à, máu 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 có hết mắc lên đống, không? mắc, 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 mà mắc, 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 ลงคลิปไปเออถ่ายคลิปปิดค,ค,ดค,ดคลิปค,คนๆหนึ่งคลิปเามาวันนี้ก็จบลงเพลงแค่นี้คนเดียวฝาได้หลายแต่ควาแดกกันปิดฝากกดไลค์กดติดตามเด้อทุกคนเด้อ